สวัสดีค่ะ ศูนย์วิปัสสนาท่าช้าง จังหวัดจันทบุรี ขอเสนอธรรมะประจำวัน โดยพระวชิรญาโณ
จ้ะ นี้ก็ โยมก็มาเขาเรียกฟังธรรมตามกาลจ้ะ ทีก็สนทนาตามกาลบ้างทำบุญตามกาลบ้าง เพราะว่า บางทีเหมือนถ้าเราอยู่คนเดียวเงี้ยจ้ะบางทีเราอาจจะขุ่นหมองหรือว่าเศร้าหมองเพราะ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนจมกับในความคิดตัวเองจ้ะหรือในตายในความคิดตัวเองนั่นแหละ ส่วนมากคนเราอ่ะไม่ได้แพ้ใครเราจะแพ้ใจตัวเองจะแพ้ความคิดตัวเองนั่นแหละก็จะถูกย้ำคิดย้ำทำวนไปวนมาเรื่องเดิมๆอย่างเงี้ยจ้ะทำให้พลังงานที่มันไม่ดีมันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆจ้ะเขาเรียกว่าเราไม่รู้ทันท่วงจิตอย่างเงี้ยจ้ะ จริงๆวันเนี้ยก็จะมาพูดเรื่องวิธีแนวทางการยับยั้งหรือว่าการสู้กับ อุปกิเลสสิบหกนั่นแหละแต่พอดี โยมโยมพี่โยมน้องเขาไปกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเห็นไหมอะไรก็ไม่เที่ยงแน่นอนจ้ะก็เลยต้องปรับเปลี่ยนให้มันลื่นไหลให้หาสิ่งต่างๆที่มาคุยบอกกล่าวกันบ้าง พระเขาเรียกว่าโดนจิตอ่ะเขากวนหลายทีแล้วนะบางทีเขาก็แบบไม่อยากพูดอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่อยากพูดบางทีเขาบอกเขาไม่อยากเทศแล้วเขาเบื่ออะไรเงี้ยจ้ะ บางทีจิตก็มากวนนะนะบอกว่าโอ้คนเรานี่พูดอะไรใครจะมาพูดได้ทั้งวี่ทั้งวันอย่างเงี้ยจ้ะเป็นปีๆเป็นเดือนๆอย่างเงี้ย ตอนแรกก็โดนหลอกไปหลายทีแล้วนะว่าโอ้โหใครจะเอาเรื่องอะไรมาพูดนักหนาอะไรเงี้ยจ้ะ จนกระทั่งหว่านล้อมกระทั่งขุดในข้างในตัวเองเนี่ยตั้งแต่เรื่องไม่ดีตั้งแต่เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยได้มาใคร่ครวญแล้วก็มาบอกกล่าวแล้วก็มาเรียบเคียงได้มา ตักเตือนกันนะจ๊ะไม่ก็ได้บอกว่าสั่งสอนนั่นแหละพอพระบางทีก็อายุน้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นการแนะนำบอกกล่าวกันนะจ๊ะเพราะว่าคนเราจะพอพูดคำว่าสั่งสอนเนี่ยจิตมันจะเริ่มหดแหละ เพราะคนเราไม่ชอบให้ใครมาสั่งสอนมาบอกกล่าวมาว่าเราอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกไม่อยากรับนะ นั่นแหละจ้ะพระก็หาทั้งกุศโลบายต่างๆจากสมัยพุทธกาลบ้างทางโลกบ้างมาเปรียบเทียบเรียบเคียงทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้มันลื่นไหลแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปกับบรรยากาศแล้วก็สิ่งกระทบหรือพฤติกรรมภายนอกอย่างเงี้ยจ้ะ แล้ววันเนี้ยพระก็ได้เห็นโยมใส่บาตรกันนั่นแหละมีการแบบ ทำด้วยความอ่อนน้อมทำด้วยความแช่มชื่นทำด้วยความเหมือน slow motion นะจ๊ะทำที่มันช้าๆเนี่ยการทำอะไรช้าๆมันดีนะจ๊ะโยมมันได้เห็นการกระทำได้มาเห็นความคิดได้มาเห็นสิ่งต่างๆพอเมื่อมีการสำรวมหรือระวังตลอดเนี่ยมันทำให้เราได้ยั้งคิด ยั้งใจอะจ๊ะที่จะกระทำสิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้ได้มาเห็นกิริยาของจิตในบางกิริยาเนี่ยไม่งั้นน่าจะเราคุ้นชินในการที่ปล่อยจิตปล่อยใจไหลไปแบบนั้นเนี่ย แล้วทีเนี้ยพระก็ เห็นไหมก็มีเทคนิคอะจ๊ะเวลาที่พระปฏิบัติได้พระก็จะมาบอกกล่าวญาติโยมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย บางทีอ่ะพระก็ไม่อยากจะเทศใช่ไหมจ๊ะแต่กับกายอ่ะมีโยมอ่ะมาบอก เหมือนมาพูดให้ฟังอย่างเงี้ยบางสิ่งอ่ะพระคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กสำหรับพระใช่ไหมจ๊ะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าพอได้ฟังหลวงพี่บางทีมันนิดเดียวอะจ๊ะมันเหมือนไปคลายหรือเขาได้สภาวะธรรมใหม่ๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยพระก็โอ้โห ตอนแรกมันจิตมันก็ไม่อยากจะพูดนะนะจนมันบอกว่านี่ไงเออทำหน้าที่หรือแสดงธรรมหรือพูดไปเถอะมันเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างนั้นแหละอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อจิตอย่างเงี้ยจ้ะเห็นไหมพอเราเชื่อจิตอะจ้ะแล้วเราก็จะหลงแล้วก็จะกลัวแล้วก็จะกังวลแล้วก็จะอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวพระก็มาพูดให้ฟังที่จิตเขาปรุงนะ แบบว่าโอ้ ทำทำตัวเองพิจารณาตัวเองก็เหนื่อยพอลำบากอยู่แล้วยังต้องไปหาเรื่องสอนโยมอีกดูมันดูมันมันปรุงอย่างนี้นะ แค่สั่งสอนตัวเองพิจารณาตัวเองเนี่ยก็ยากพอแล้วนะยังต้องหาเรื่องมาบอกมาสอนโยมอีกอะมันไม่ใช่เรื่องนะเงียบๆบ้างก็ได้นะเห็นไหม มันทำให้เขาเรียกว่า เขาถ้าพูด เปรียบเสมือนสมัยพุทธกาลคือมารเห็นไหมมารก็คือเครื่องขัดขวางความเจริญอ่ะเออทั้งนั้นที่เราอ่ะได้มามีหน้าที่ที่มาอยู่ตรงเนี้ยที่มาได้นั่งเป็นพระเนี่ยได้มาบอกกล่าวโยมเนี่ยกลับกลายเป็นมารมากวนเห็นไหม สมัยพุทธกาลเขาเลยอาจเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้ว่ามารมากวนพระพุทธเจ้าเห็นไหมก็ความคิดเราเองนั่นแหละเครื่องกั้นขวางความดีความงามมาจ้ะ พอมารมากวนเห็นไหมถ้าเราเชื่อมารเป็นไงเรียบร้อยก็ไม่ได้หาเรื่องมาพูดเรื่องมาคุยอย่างเงี้ยทั้งนั้นที่ธรรมะน่ะก็คือธรรมชาติจ้ะอยู่รอบๆตัวเราแหละที่เราจะหยิบยกที่เราจะมาบอกกล่าวพูดได้นั่นแหละเนี่ยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆตามคำลองคองธรรมของเขาแบบเนี้ยแล้วเมื่อกี้จ้ะก็เห็นโยมได้ตักกันแบบแบบเอาใจใส่นะจ๊ะจิตมันก็ไหลเลยนะแล้วก็นึกถึงศีลพระนั่นแหละ พอนึกถึงศีลพระจ้ะมันก็ปกป้องวากายวาจาและสิ่งที่ดีมันจะละเอียดมันจะไป ขัดเกลาจิตใจให้เราอ่ะดีขึ้นด้วยนะแล้วทีเนี้ย มันมีข้อเล็กข้อน้อยจ้ะพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติสิกขาข้อนี้ไว้นะจ๊ะเป็นอ่า อัตถาจารย์ได้บัญญัติเพิ่มไปคือเวลาขบเคี้ยวฉันเนี่ยต้องมีที่นั่งนะจ๊ะเห็นไหมเพราะโยมเคยเห็นพระเดินยืนกระดกน้ำปะล่ะหมายถึงไม่ได้พระปอนนะหมายถึงทั่วไปนี่แหละโยมจะไม่ค่อยได้เห็นหรอกหรือจะไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำไปว่าพระยืนกระดกน้ำพระยืนกินขนมพระอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่สำรวมไม่งามในในแบบสัมผัสแรกอะจ๊ะ แต่จริงๆลึกๆแล้วอ่ะการที่ภาษาป่าหรือตถาจารย์อ่ะอาจจะเป็นพระอรหันต์บัญญัติก็ได้เพราะเขาเคยปฏิบัติมาเขาเห็นช่องแล้ว ว่ากิเลสมันจะเข้าได้ทางนี้หรือว่าการพิจารณามันจะลื่นไหลได้แบบไหนแล้วพระก็มาเห็นความชาญฉลาดของสมัยก่อนเลยแต่ว่าโห เขาแยบยลแยบคายมากคือว่าถ้า พระไปนึกถึงตอนที่เห็นไหมตอนเราอยู่ทางโลกกันฆราวาสอะเวลาเราดูหนังเราทำอะไรนะจ๊ะ เราดูหนังด้วย อ่าอายตนะเปิดทุกช่องเลยเราดูหนังด้วยแอร์ก็เปิดสัมผัสกายก็สัมผัสปากบางทีก็คุยโทรศัพท์พูดไปด้วยเคี้ยวขนมอีกได้รับทุกช่องทางอะโยมแล้วเวลาลมจะพิจารณาหรือมาดูช่องทางเนี่ยว่าเออเวทนามันเกิดทางไหนนะอ่ารูปขันธ์มันทำหน้าที่ยังไงนะสัญญามันทำทางไหนโยมจับไม่ถูกอ่ะเพราะเราทำในเหมือนเวลาเดียวกันรวดเดียวกันน่ะแต่พอทีนี้เห็นไหมศีลพระมาแยกย่อยว่าเวลาฉัน เวลาดื่มเวลาจะขบเคี้ยวเนี่ยต้องนั่งนะต้องสำรวมนะต้องเป็นที่เป็นทางนะเพราะอะไรอ่ะพอโยมได้นั่งปักหลักเห็นไหมจ๊ะแล้วมีการพิจารณาก่อนเสพค่อยๆเลื่อนมาเห็นไหมได้เห็นรูปขันธ์ทำหน้าที่แล้วก็เคี้ยวไปลิ้นสัมผัสรส อ่าคือสมัยก่อนเนี่ยการสำรวมของเขาเนี่ยหมายถึงว่าสำรวม ไม่ใช่ว่าทำกิริยาที่แช่มช้อยหรือเหลียวซ้ายหรือขวาที่มัน smooth นะจ๊ะ คือเขาสำรวมไปถึง ระบบธาตุนะจ๊ะไปดูธาตุที่มันกระทบกันไปดูแบบสภาพจริงๆว่าธาตุมันทำกันยังไงปฏิกิริยาอย่างเงี้ยเพราะพอเมื่อมีการสำรวมจิตจะแจ่มใสจะเหมาะกับการงานถ้าบางคนอยากมีสมาธิดีไปเห็นจิตเกิดดับหรือว่าเห็นธาตุที่มัน กระทบหรือปรุงแต่งกันเลยนะ ที่เหมือนพระฟังเขามานะที่โยมเขาได้สภาพอ่ะ แล้วเขาก็พอเขาเรียกว่าเมื่อ คนเราอาจจะยังไม่รู้ธรรมะถี่ถ้วนเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะฟุ้งแล้วเราจะร้อนวิชาอยากจะบอกคนอื่นอยากจะสอนคนอื่นแหละแต่ทีเนี้ย พระอาจารย์ท่านบอกว่าพอเมื่อคนใดที่ปฏิบัติธรรมแล้วเข้าไปลึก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 เรื่อยๆอ่ะ จะเริ่มนิ่งแล้วจะเริ่มไม่ค่อยพูดแล้ว มีมีสองสิ่งนะจ๊ะหนึ่งคือสมาธิหล่อเลี้ยงไว้หนักสองก็คือว่า ไอ้สภาพที่เราเห็นนะธรรมชาติที่เราเห็นนะมันมันยากที่จะเป็นนามธรรมแล้วมาบอกกล่าวโยมอ่ะเขาเลยไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันละเอียดไม่รู้จะพูดยังไงให้คนอื่นรับรู้และได้เห็นแบบเขาเขาก็เลยไม่พูดเสียดีฝ่ามันยาก แต่เห็นไหมถ้าบางคนนะจ๊ะแค่รู้ผิวเผินน่ะ แล้วฉันแล้วเราก็จะบอกว่าฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วแล้วพระอาจารย์บอกว่าคำว่าฉันรู้แล้วเนี่ยน่ากลัวนะ รู้แล้วรู้แล้วพอรู้แล้วเสร็จจ้ะเราจะไม่ก้าวไปต่อใช่ไหมเราคิดว่าเราสุดเรารู้แล้วเราเข้าใจในสิ่งนี้แล้วแล้วเราจะเที่ยวที่เราจะฟุ้งแล้วแล้วก็เอาความรู้ไปบอกคนนู้นบอกคนนั้นบอกคนนี้ทั้งที่เราอ่ะรู้เพียงแค่หางอึ่งเลยนะอืมพระก็เคยเป็นแบบนั้นมาเลยจ้ะพระก็เลยรู้ตัวเองคือตอนแรกอ่ะก็คิดเหมือนกันว่าโอ้ขันธ์ห้าง่ายไม่มีอะไรหรอกโอ้ยง่ายๆจิ๊บจิ๊บชิวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเมื่อได้มาคุยกับคนที่บาดฐานเขากว้างกว่าหรือเขาลึกกว่ากลายเป็นเราอ่ะแบบ โอ้โหเรางงมาเลยจ้ะเราไม่เคยได้ ได้เห็นได้ยินได้รับฟังแบบเนี้ยอืมพอเขาไปเจอสภาพมาจริงๆอ่ะแล้วเราก็เลยได้ย้อนกลับตัวเองว่านี่ไงแกงตื้นเขินนักแต่คนที่เขาเงียบๆหรือไม่พูดเนี่ยเขาไปลึกเขาไปไกลแล้วแต่เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมพระก็เคยลองฟังกับคนที่ได้สภาพและอธิบายนะก็ฟังไม่เข้าใจอ่ะเขายังเขายังอธิบายไม่ได้เลยสิ่งที่เห็นแล้วมามาพูดให้เราฟังอ่ะอืม เขาเรียกว่ามันเป็นจากสิ่งที่มันไม่ไม่สามารถจับต้องได้จ้ะอยู่ๆจะให้มาเป็นสิ่งที่จับต้องได้มันมันยากจ้ะมันต้องเอาใจสัมผัสใจ หรือสิ่งเดียวเลยเราต้องพิสูจน์ พิสูจน์ให้ได้ พอพิสูจน์ให้ได้สมาธิต้องดีเห็นไหมพอสมาธิที่ดีแล้วย้อนไปอะไรศีลก็ต้องดีอีก มันก็ย้อนไปทุกอย่างเพราะศีลต้องดีอะไรก็ต้องสำรวมกายวาจาใจนั่นแหละอืมเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบของเขาอยู่ๆเราจะมามีสมาธิหรือเราจะมาพิจารณาขันธ์ในแบบที่ระดับลึกเป็นโดยธาตุเนี่ยมันก็ยากก็ต้องมาทำศีลให้สมบูรณ์เป็นเนื้อเดียวกันแล้วต้องมีจิตใจที่อ่อนโยนบริสุทธิ์ ควรแก่การงานเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่า โอ้โหมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากจ้ะแต่เราก็ทำของเราเนี่ยแหละแล้วก็สิ่งสำคัญเลยจ้ะเขาจะเตือนจิตเตือนใจว่า เราเนี่ยอย่าเอาใจเราแบบไปเกาะเกี่ยวกับใครหรือว่าไปเทียบกับใครไม่งั้นเราท้อเราอาจจะมีความหนาหรือรูปแบบของเราสไตล์ของเราแบบเนี้ย เออเราก็ค่อยเป็นค่อยไปในแบบของเราเราอาจจะไม่ได้ เอ่อผงผางแบบแบบคนอื่นที่กระโดดก้าวกระโดดไปอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นค่อยๆไปเหมือนกับเหมือนเต่าอะจ้ะถึงแม้จะเดิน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 เรื่อยๆนะแต่ไม่หยุดเดินอย่างเงี้ยแต่บางคนอาจจะวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดก็ได้เราก็หาสไตล์ของเราจ้ะแล้วอย่าไปเปรียบเทียบกับใครอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่เหนือฝ่าหรือเก่งฝ่าไม่งั้นจิตเขาจะหดจ้ะแล้วมันก็ชวนเรา เหมือนเป็นมารนะนะมันก็ชวนเราไม่ให้ทำสิ่งที่ ดีๆแล้วแล้วก็อยากจะออกไปจากที่ตรงเนี้ยมันก็เสียประโยชน์ของเราอะจ้ะ แล้วพระก็มาคิดถึงเมื่อกี้จ้ะไปนั่งดูดอกบัวนั่งไปดูอะไรนั่นแหละ แล้วก็มาย้อนถึงสมัยพุทธกาลกับของเรานั่นแหละ ก็ไม่ได้ต่างกันเลยจ้ะสิ่งเดิมๆเหมือนเดิมก็มีระบบประสาทเหมือนกันมีรูปมีเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสเหมือนกันหน้าตาเดิมๆนั่นแหละแต่สมัยเราอะรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสเนี่ยมันจะปราณีตกว่าเดิมมันจะทำให้หลงไหลติดใจมากกว่าเดิม โยมสังเกตดิสมัยก่อนมีแล้วรถก็ไม่มีมีแต่เกวียนเดินเอาอย่างเงี้ยสมัยเรามีรถเห็นไหมมีรถไฟฟ้ามีรถสปอร์ตมีสิ่งที่มันให้แบบ รัดเรามากกว่าเดิมอ่ะ แล้วพระก็มาคิดว่าอืมแต่สุดท้ายจ้ะถ้าเราพิจารณาหรือมองเข้าไปลึกๆจริงๆอ่ะมันก็คือเป็นธาตุนะที่เป็นรูปธรรมไม่มีวิญญาณครองนะสุดท้ายก็เกิดมาจากดินน้ำไฟลมเหมือนกันแม้กระทั่งสมัยพุทธกาลเกวียนล้อที่ถักมาด้วยเหล็กหรือเป็นไม้เนี่ย สุดท้ายมันก็รวมตัวมาจากดินน้ำไฟลมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรถ ก็ดินน้ำไฟลมเหมือนกันจ้ะไม่ว่าจะเป็นเสียงปานีตหยาบละเอียดดีขนาดไหนเนี่ย สุดท้ายก็คือเสียงเหมือนกันสักเป็นแบบสักเป็นแต่ธาตุเหมือนกันก็คือธรรมชาติเหมือนกัน คืออาจจะลักษณะหน้าตาแตกต่างกันแต่คุณสมบัติเหมือนกันคือว่าเป็นธรรมชาติเป็นธาตุมีความที่เสมอกันอย่างเงี้ยแล้วพระก็มามองโอ้โหเนาะที่ เขาเลยบอกว่าธรรมะพุทธเจ้าอ่ะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยกี่พันปีหมื่นปีร้อยปีแสนแสนปีเนี่ยพระ ถ้าคนเรายังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบเนี้ยธรรมะของท่านน่ะจะยังอยู่นะจะคือจะยังพิสูจน์ได้จะทนเพ่งต่อการพิสูจน์อย่างเงี้ยก็คือไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยจ้ะเหมือนเดิมจ้ะหน้าตาเดิมๆกิเลสเดิมๆหน้าตาเดิมๆเลยไม่ว่าสมัยพุทธกาลหรือสมัยเรากิเลสเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยอยู่ที่เราจะมองเขาว่าจะแต่ยุคเรามันก็ทำให้ลุ่มหลงได้ง่าย แล้วโยมคิดดูว่าถ้ายุคอนาคตที่มันพัฒนามากกว่านี้มันก็จะหลง ติดใจได้ง่ายกว่าเราอีกอ่ะเพราะมันค่อนข้างปาณีตละเอียดไปเรื่อยๆจ้ะเห็นไหมทีเนี้ยความหนาหรือความเบาบางก็ไม่ต่างกัน แบบแตกต่างกันเยอะมากเลยจ้ะเหมือนสมัยพุทธกาลเห็นไหมเขาเบาบางมากไม่ได้มีอะไรที่มันดึงดูดหรือเป็นสิ่งที่มันต้องล่อตาล่อใจเราอ่ะพอยุคเราก็อีก step หนึ่งใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวดูยุคอนาคตสิโยมรวดเร็วกว่านี้พระจะบอก โลกกำลังพัฒนาไปไวมากเลยจ้ะ แล้วพระเป็นคนชอบดูเทคโนโลยีนะจ๊ะชอบดูมากเลย อีกหน่อยอ่ะเขาก็จะทำพวกแบบแบบ แบบไม่ต้องมีรีโมทมีอะไรแล้วจะเป็นใส่เหมือนใส่ใส่ตัวเล็กๆอาจารย์แล้วก็สั่งผ่านคลื่นสมองเลยนะ แล้วพระก็ดูแล้วมันจะมีเขาพัฒนาคืออุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนคล้ายๆที่คาดผมแบบเนี้ย แล้วพอเรานั่งสมาธิอ่ะเขาจะดูคลื่นความถี่เลยนะคลื่นโซน่าคลื่นอะไรเขาไม่รู้คลื่นสมองแหละดูว่าเราหลับไหมเราอะไรไหมคือไปดูได้เลย แล้วพระก็มองโอ้โหอนาคตเนี่ยนั่งสมาธิอ่ะเราไม่ต้องมาเช็คจิตเลยใช้เครื่องนี้เช็คแล้วว่าเราหลับเปล่าเรามีจิตเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย โอ้มันคือคือสมัยใหม่คือสิ่งอำนวยความสะดวกแม้กระทั่งธรรมะหรือการนั่งสมาธิมันเอื้อมากเลยนะ แต่พระคิดว่า โลกมันก็ดึงเยอะด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้ววิวัฒนาการเขาก็เริ่มไปถึงโครโมโซมเริ่มไปถึง ดี เอ็น เอ แล้วก็ทำให้คนแบบ ไม่เป็นมะเร็งหรือเป็นเอดส์อะไรเงี้ยอายุก็จะยืนง่ายแล้วเขาเอาทดลองอาจารย์หนอนอ่ะจากมีอายุแค่ ห้าสัปดาห์หรือไม่กี่ปีอาจารย์เพิ่มเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเท่ากับว่ามีอายุได้สองปีอ่ะ แล้วเขามีโอกาสแนวโน้มว่ามนุษย์อ่ะ จะมีอายุได้ถึงห้าร้อยปีเลย มีการปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วพระก็มาเห็นไหมพอจิตมันไหลเลยนะ แล้วมีคำตรัสพระพุทธเจ้าอ่ะไม่งั้นพระพุทธเจ้าอ่ะจะมาพูดถึงพระอะพระศรีอริยเมตไตรได้ไงที่คนอ่ะมีอายุยืนขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย พระก็มามอง พยายามทำไม่ให้หลงอาจารย์พยายามคิดให้ควรนะแล้วก็มองว่าถ้าเป็นคำสัตย์ของพระพุทธเจ้าจริงๆอ่ะท่านพูดแล้วไม่มี พูดหนึ่งไม่มีสองอ่ะถ้าเมื่อท่านออกจากพระโอษฐ์ท่านหรือปากท่านเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จริงอ่ะและถ้าท่านได้ ได้พยากรณ์ไว้แล้วอ่ะซึ่งในอนาคตว่าอายุเท่านู้นเท่านี้ถ้าว่ามีโอกาสเป็นไม่ได้อ่ะเผื่อคนก็ไปอยู่ดาวอังคารอยู่อะไรอย่างนี้ด้วยอืม มันมันมีสิทธิ์เลยนะจ๊ะ มันก็น่ากลัวแต่โยมแต่พอเมื่อเห็นไหม คนน่ะก็แสวงหาอมตะธรรมเหมือนเดิมนั่นแหละก็อยากจะหาความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนั่นแหละก็พยายามดิ้นรนเห็นไหมอยากมีอายุมากกว่าเดิมอายุมากกว่าเดิมแต่สุดท้ายมันจะมีกลุ่มพวกนึงพระคิดอย่างนี้นะคือพวกปฏิบัติธรรมนั่นแหละเขาจะเข้าใจเขาจะไม่ตัดต่อ ดี เอ็น เอ เขาจะไม่ทำโครโมโซมเขาจะไม่ทำอะไรต่างๆไม่อะไรมากอ่ะคือจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติกฎไตรลักษณ์แบบนั้นน่ะทุกขังอนิจจังอนัตตาคือเขาบอกว่าทั้งๆที่รู้นะว่ามีการทำให้อายุยืนหรือว่าปรับเปลี่ยนเซลล์หรือแต่งอะไรได้อย่างเงี้ยเขายอมให้ดูเป็นแบบเนี้ยพระคิดอย่างนั้นนะคนที่ปฏิบัติธรรมจริงๆอ่ะเพราะเขาปลงแล้วเขาเห็นแล้วว่าอืมสัจธรรมความเป็นจริงมันไหลไปดับไหลไปดับสู่จุดเดียวกันไม่ว่าจะเป็นธาตุไม่ว่าจะเป็นจิตเห็นไหมจ๊ะสุดท้ายก็ไหลไปดับไหลไปดับไหลไปดับอย่างเงี้ยไม่มีใครที่สามารถคงทนตั้งอยู่ได้หรอกถึงแม้จะให้เรามีอายุห้าร้อยปีพันปีจริงๆสุดท้ายก็ทนไม่ได้หรอกโยม มันเปลี่ยนแปลงมันเสื่อมทุกวันอยู่แล้ว มันก็ตายแล้วถ้าเสียดายมากเลยจ้ะถ้าเราอยู่เป็นร้อยร้อยปีพันปีเนี่ยแต่เราไม่รู้สัจธรรมความเป็นจริงเนี่ยแค่สภาวะเป็นจริงนะเนี่ยธรรมอารมณ์นะว่าเนี่ยสัญญานะ คือเหมือนอยู่ไปก็ไร้ค่าเปล่าๆจ้ะอยู่ไปแล้วเพื่ออะไรเห็นไหมอยู่ไปก็เสวยกามคุณเท่านั้นนั่นแหละอืมแต่ถ้าเราอยู่ไปแล้วเราเรารู้ความเป็นจริงว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธาตุนะแม้แต่กระทั่งวิญญาณสัญญาเวทนาสังขารเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราอืมแล้วถ้าเราอยู่กันแบบผู้หลงหลงอ่ะเราจะอยู่ไปเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะอยู่ไปก็ไร้ค่า อยู่ไปก็แค่สนุกสนานเท่านั้นเลยจ้ะ จ้ะวันนี้ก็พอสมควรจ้ะจริงๆอ่ะจะมาพูดอุปกิเลสต่อนั่นแหละแล้วพระก็คิดเรื่องแล้วนะว่าจะมาพูดเรื่องสุนัขวันนี้จะมาพูดเรื่องสุนัขเพื่อ เพื่อเหมือนพระโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมพอคิดจะพูดก็ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เล่าในเรื่องถึงตอนไปเจอสุนัขตะบองนาคเงี้ยจ้ะแล้วพระก็หาข้อมูลนะเขาบอกว่า บุคคลน่ะที่จะโดนสุนัขกัดได้มากอ่ะผู้ที่มีความหงุดหงิดผู้ที่มีความกังวลใจหรือว่าหดหู่ใจในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมพระก็กำลังจะมาให้โยมเนี่ยได้ใคร่ครวญว่าเพราะอะไร ผลวิจัยเขาเลยคิดมาเป็นแบบนี้อืม แล้วก็จะไปอ่านนะจ๊ะมันเป็นวิจัยบทความของฝรั่งยาวมากเลยแต่พระอ่านไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ก็เลยได้แต่หัวข้อมาพูดให้ฟังแหละแล้วก็เอาขันธ์หรือว่าเอาธาตุมาเปรียบเทียบกันให้โยมมาได้คิดเล่นๆนะนะแต่วันนี้มันน่าจะนานแล้วจ้ะ กำลังดีสิบกว่านาทีจ้ะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังบุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง